สวัสดีค่ะ จะไปไหนคะ
จะไปเที่ยว
เที่ยวไหนคะ
ไปเที่ยวตลาด
อ๋อ ไปเที่ยวตลาดนัดหวัดดีช่องของแม่เพลินจิตแล้วเหรอคะ จ้าสวัสดีค่ะเช้านี้เนาะค่ะเขาจะไปเที่ยวกับตา ตามาจากงานกล้วยไข่แล้วจ้ะ เขาจะไปเที่ยวกับตาเขา ซื้อขนมมาฝากมั่งนะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายก่อนค่ะจ้า ไปได้เลยค่ะไป กอดกันแน่นๆนะคะ กอดกันแน่นๆนะคะ ไปเร็วพี่น้อง ไปเร็วพี่น้อง <laughs> ไปเร็วพี่น้อง ไปกระตา ไปแล้ว เช้านี่เช้าวันอาทิตย์เนาะจ้ะ มา ต้นไม้เตรียมไว้ถ้าปลูกจ้ะ เตรียมต้นไม้จะลงเพาะจ้ะ ไปลงปลูก มีต้นอีหยังแน่เนาะมาเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ต้นมะยมชิด อันนี้มะยมชิดจ้ะพี่น้อง ต้นบักม่วงนี่บ่รู้ว่ามีซื้ออีหยังแน่เพิ่นบ่ติดไว้ให้เนาะเฮาก็เลยบ่รู้ว่าซื้ออีหยังแน่ สิปลูกสิเอาลงปลูกจ้ะ รวมไปแล้ว เนาะ โอ้ยบรรยากาศดีพี่น้องเอ้ยเช้านี้เพราะว่าบ่มีฝนฝน บ่ตกสองมื้อแล้วจ้ะ ฝนบ่ตกสองมื้อแล้วพี่น้อง มีแห้งอากาศฝนบ่ตก เพราะว่ามันจะบ่ชื้นบ่แฉะพี่น้อง จะบ่จื้นบ่แฉะ จะเฮ็ดให้เฮาสบาย ยามมื้อเช้า พี่น้อง อุ้ยบักลิ้นฟ้าพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์ก็ซูมเขาบ่ได้ถ้าซูมได้ก็สิซูมให้เบิ่งอยู่เต็มต้นอยู่จ้ะ เต็มต้นเลย ต้นบักลิ้นฟ้า ต้นขี้กาของไทย เขาสิเอิ้นว่าต้นขี้กาพี่น้อง เฮาก็บ่ค่อยจะฮู้นำเพิ่นดอกว่าเพิ่นเอิ้นจั่งใด ได้ยินตั้งแต่ตาเพิ่นเอิ้นต้นขี้กา ลูกขี้กา ว่าซั่นว่า ต้นลิ้นฟ้าพี่น้อง คือถามตา ตาทวดนั่นล่ะจ้ะ ตาทวดนี่เว้าเป็นตาจากหัว ตาจากหัวเด้จ้ะ เพิ่นเป็นคนตลกเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เสียไปแล้วล่ะ คิดถึงเพิ่นตลอดเวลา เพิ่นจะเป็นคนโคราช ลูกหลานเป็นหยังก็จะไปหาเพิ่นทั้งนั้นล่ะจ้ะ มันแล้งคักหลายเนาะ มันฝนบ่ตก เพิ่นก็เลยเว้าว่า ก็เลยถามเพิ่น เอ้า เพิ่นก็ถือบักลิ้นฟ้ามาสองหน่วย เอ้า ตา อันถือลูกอิหยังล่ะน่ะ ฝนมันไม่ตกสักที พะนะ เพิ่นว่า เพิ่นเว้าภาษาคนโคราชเนาะ ฝนมันไม่ตกสักที กินลิ้นมันซะเลย ว่าซั่น เพิ่นว่า อันนี้บักลิ้นฟ้า ว่าซั่น <laughs> ลิ้นของฟ้า ว่าซั่น <laughs> พี่น้อง เขาคิดได้จั่งใด เขาคิดได้จั่งใดว่ากินลิ้นมัน กินลิ้นฟ้าซะเลย เพราะว่าฝนมันบ่ตกจักเทื่อพะนะ เพิ่นว่าพี่น้อง โอ้ย หัวหลาย หัวเราะหลายสิตาย หัวเราะกันเด้บัดนี้ คิดได้จั่งใด ลาวคิดได้จั่งใด ว่ากินลิ้นมันซะเลย ว่าซั่นว่า พี่น้อง เป็นตาอยากหัว ตาอยากหัวเด้ พ่อใหญ่ลาวเว้า พ่อใหญ่เฒ่าลาวเว้า ลาวเป็นคนตลก เป็นคนตลก เป็นคนที่แบบบ่ซีเรียส บ่อันนั่น บ่ได้ไปคิดอิหยังกับไผ คิดบวก ในแง่บวกทั้งนั้น ลาวเห็นผู้เฒ่ามาก็หลายแล้วล่ะ แต่ว่าลาวนี่คิดในแง่บวกหมด ลาวสิบอกไว้ ลาวสิสอนเฮาไว้ ตั้งแต่ลาวบ่ทันได้เสีย จั่งแม่ใหญ่ก็ว่าคือกัน คนเฮาอย่าไปมองที่หน้าหลาย บางเทื่อบางครั้งหน้านี่ มันก็ซ่อยเฮาบ่ได้ นอกจากพฤติกรรมที่เขาแสดงออกก็คือมีความจริงใจ เฮาก็เลยตรงนั้น ติดตรงนั้นมา ให้เย็นคือน้ำใจเฮา ผู้ใดเว้าอิหยังมาก็ให้มันผ่านไป ผ่านไปใจเฮาก็สิได้สบาย เฮาบ่ได้หาบได้คอน เพิ่นว่าจั่งซี้ คนเฮามันก็สิมีเรื่องที่ต้องคิดกันทั้งนั้น แต่ว่าให้คิดในแง่บวกหลายกว่าคิดในแง่ลบ มาทบไว้แล้วก็เท่ากับ คือความบวกแล้วก็ความดีที่เฮามี มันจะสู้ความดีเฮาบ่ได้อิหยังก็ได้ เพราะว่าแต่ผู้ใดว่าเฮา เฮาบ่ต้องไปสนใจเขา ก็เลยจำมาตลอดเนาะพี่น้อง <coughs> จำมาตลอดที่เพิ่นสอน ตาเพิ่นสอนเพิ่นหยัง ก็เลยจำได้ จำไว้ตลอด ตาเพิ่นสิเป็นคนโคราชจ้ะ แต่แม่ใหญ่จะเป็นคนขอนแก่น แม่เฒ่านะ เป็นคนขอนแก่น เพิ่นก็จะคุยกัน ผู้หนึ่งเว้าโคราช ผู้หนึ่งเว้าอีสาน พี่น้อง แต่อยากหัว แต่อยากหัว แต่ยามเพิ่นเว้าตาทวด พี่น้อง บักพริกอยู่นี่ มันเกิดอยู่นี่ก็เลยปล่อยพี่น้อง เกิดอยู่ทั่ว เพราะว่านกมันหลาย ทั้งนกทั้งกระรอกเนาะ เขากินเขาหอบกันพี่น้องเอ้ย ยามมื้อเช้า มื้อเช้านี่ ตาเพิ่นว่า ป๊าด มันมาทะเลาะกันกับ เสียงมันทะเลาะกันกับแมวน่ะ ไปดูที เพิ่นน่ะ เอา เฮาไปเบิ่งก็บ่ได้ดอก เฮาไปเบิ่งเขาบ่ได้ ไปเบิ่งเขาก็แล่นหนีเฮา เฮาก็อยากเห็นอยู่ แต่เขาแล่นหนีเฮาเนาะพี่น้อง สัญชาตญาณของเขา เขาก็ย้าน เขาก็ย้านชีวิตของเขาบ่ปลอดภัยคือกัน เขาย้านคนไปแกล้งเขา เฮาบ่ได้แกล้งเขาดอก แต่ว่าเขาย้าน สัญชาตญาณของเขา เขาสิย้านเฮา ย้านเฮาแล้วเขาก็ไปของเขา เนาะพี่น้อง โอ้ย ผักกระถินพี่น้องเอ้ย นี่ก็พริกพี่น้อง เกิดอยู่ทั่ว ยายก็เลยต้องให้มันขึ้นอยู่ตรงนี้ เราต้องที่ไปหาไม้มาปักให้เขาดีๆ ก่อน บ่ให้เขาเอน อันทำท่าสิเอน ทำท่าสิแอวคดแอวโค้งแล้วเด้พี่น้อง นางก็ได้ แต่ก็ดกดกจ้ะพี่น้อง ดกอีหลี เขาขึ้นเองก็เลยต้องเอาไว้พี่น้อง นี่ ต้นน้อยๆ จ้อยๆ ก็เป็นหน่วยได้บาดนี้ อันนี้ก็ได้ เพิ่น โอ้ เพิ่นมักเป็นแล้ว มีแต่บักพริก ยายก็จ่งไว้ จ่งไว้เพื่อว่าแม่นมีลูกมีเต้ามายามมีผู้ใดมาขอบักหุ่ง เพิ่นก็สิเก็บเอาบักพริกพร้อมล่ะพี่น้อง <laughs> บางเทื่อเพิ่นบอกว่ามีปลาแดกบ่ล่ะพะนะ โอ้ ปลาแดกบ่มีแล้ว ให้ไปหาเอาเด้อ เพราะว่าอยู่นี่บ่ได้กินปลาแดก ได้กินก็นานๆ ยามลูกเต้ามาเขาก็จะไปซื้อมากินกัน เพราะยายนี่ บางเทื่อบางครั้งอยากกินหลาย ยายก็ไปซื้อเอาบอง เอาบองปลาแดก เขาบองไว้ เพราะว่าตาเพิ่นบ่กินปลาแดกนำ ก็เลยเอาไปเอามาก็เลยเป็นบ่กินนำกันไป ก็เลยอยู่ได้ พี่น้อง เป็นบ่กินนำกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบักหุ่งสิเหิมแล้ว อันที่ยายเก็บไปน่ะมันสุกเหลืองงามงามพี่น้อง ไม่เหลืองงามคักแน่ เก็บไปบ่เกินบ่ทันได้พอ 3 มื้อ เหลืองอุ้ยหุยดีคักแน่ มื้อเช้านี่มาเลาะก่อนสิแจ้ง แต่เช้าๆ พุ้นล่ะพี่น้อง มดแดงมันขึ้นต้นอันนี้แหม ต้นบักม่วงแหม เหง้ามันแหม ยายก็เลยเอาชอล์กมาขูดขูดใส่ เอา ขูดใส่นั่นแหละ บ่เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้อง ก็สิ จักชีวิตก็สิได้ใช้เอาเองตั๊ว สิเฮ็ดจั่งใดได้ ก็มันกัดต้นมันเนาะ มันก็สิตายเบียดเบียนกัน ก็เลยว่า เอ้า เป็นไดก็ขูดใส่ซะก่อน เดี๋ยวเขาสิตายอีกต้นบักหุ่ง เอ้ย ต้นอันบักม่วง อันนี้ก็พริกเด้อพี่น้อง นี่กำลังขึ้นนี่ มันเกิด มันก็เลยจับมาหยุมๆ ไว้นี่ เหน็บๆ ไว้นี่ กำลังเป็นดอกอยู่เนี่ย นี่กำลังเป็นดอกพี่น้อง สองสามต้น อันนี้ก็เลยเอามาเหน็บใหม่อีก ทางพุ้นก็ได้เหน็บไว้ เพราะว่าหยังวะติ เพราะว่ามันเกิดอยู่ทั่วก็เลยหลกมาไว้รวมกัน หลกมาไว้รวมกัน เพื่อทำการเวลาเก็บ ผู้ใดสิมาเก็บมากินก็สิได้อยู่แถวเดียวกันพี่น้อง จัดแถวให้เขา ต้องไปเข้าแถวจั่งซี้ล่ะ อันนี้ก็สิได้เด็ดไปบ่มอีกอยู่พี่น้องเลย จั่งใดก็เด็ดไปบ่มเหลืองแล้ว เดี๋ยวบ่บ่มบ่ได้ บ่ม 2-3 มื้อก็สุกเบิดพี่น้อง เอาไปนั่นแล้ว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันที่มันเหลือง อันที่ไปบ่มไว้เนาะ ลองไปทดลองไปบ่มไว้เบิ่ง ก็เลยเข้าท่าแล้ว 2-3 มื้อ เพราะว่าบักหุ่งหมู่นี่มันเป็นบักหุ่งแนวใดบุนี่ เอามาปลูกก็ได้พี่น้อง ในมันเนาะ ในมันเพิ่นให้มาก็เลยเพาะๆ ไว้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จิแม่นมันดกคักแน่อันนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ดกคักดกแน่ เฮา สงสัยเฮาก็สิได้ใส่อันนั้นมันนี่แหละ มันมีนั่นเนาะ มันก็เลยมีปุ๋ยโปรตีนหลาย โปรตีนขึ้นสูง มันก็เลยดกคักแน่ กินก็บ่ทันพี่น้อง เบิ่งแหน่ ดกดก ดกอีหลี ดกคักอีหลีพี่น้อง อันนี้บักพริกต้นนี้เป็นได้ปีหนึ่งพอดีจ้ะพี่น้อง ได้ปีหนึ่งพอดี เพราะเขาสิอยู่ประมาณท่วมหัวน่ะ ท่วมหัวเฮานั่นแหละ เพราะว่าต้นเก่ามันน่ะนะ เขาสุกแล้วเขาก็จะโลน พอโลนแล้วก็จะเกิดได้บาดนี้พี่น้อง หลายหลายเบี้ยเพิ่นน่ะ ยายสิได้เอาอันอิหยังมาอันเสียบเสียบไว้อยู่บนล้อมๆ ไว้จักหน่อยนี่มันหลายอีหลี ถ้าให้ผู้อื่นผู้เพิ่นบ่มี เพิ่นมาขอก็สิได้ให้เพิ่นไปเนาะ มันหลายอีหลีพี่น้อง มันเกิดคักอีหลี โอ้ย เบิ่งเนี่ยมันดกคักแล้วมันโลน กินบ่มีคนกินเนาะ ยายก็บ่ค่อยจะกิน นอกจากว่าตำบักหุ่งเทื่อนึงยายก็จั่งค่อยมาเก็บ ยายจะบ่ค่อยเก็บไปตาก <laughs> เพราะว่ายายว่าบ่มักพริก แต่ว่าก็มักปลูก บ่มักพริกแต่ว่ามักปลูก เอ้า พี่น้อง หมดแล้ว บาดนี้บ่ได้กินอีกแล้ว บ่มากินอีกเลย บ่มีฮอยเก่าสิได้เด็ดออกพี่น้อง บาดนี้เพิ่นสิเน่าคาต้น เพิ่นหมดแล้ว เพิ่นบ่มีแนวกินแล้วบาดนี้เนาะพี่น้อง โอ้ย บักเขือบ่ได้มาเก็บ บ่ได้มาเก็บพี่น้อง บ่ได้มาเก็บ สิได้เอาต้นเก่าออก กำลังเพาะต้นใหม่อยู่จ้ะ กำลังเพาะต้นใหม่อยู่ แต่ว่านี่คงสิบ่ได้เอามาปลูกอีกหรอกค่ะ เพราะแถวนี้ เพราะว่าแถวนี้จะเป็นกระชายของตาแล้ว ตาเพิ่นบ่ให้ปลูก ตาเพิ่นบอก เอ้ย กระชายจั่งใด กระเจียว เว้าผิดอีกแล้ว เป็นกระเจียวของตาเพิ่น ตาเพิ่นบอกว่าจะเอาอิหยังมาปลูกเบียดเบียนมัน ให้มันขึ้นของมัน ว่าซั่น ก็เลยสิบ่ได้มาปลูกตั๊ว บาดนี้ เพราะว่าตาเพิ่นบอกแล้วว่าเพิ่นบ่ให้เอาปลูก เอาไปปลูกทางอื่น อันนี้บ่ต้องเอามาปลูกเบียดเบียนเขา ให้เขาได้อยู่แบบสบายๆ ว่าซั่น เออ เอา บ่ได้ว่ากันเนาะพี่น้อง ก็สิพาไปเบิ่งบักหุ่ง บักหุ่งที่บ่มไว้อะพี่น้อง ในบ้านน่ะ เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เหลืองงามอีหลีเด้อพี่น้อง เหลืองงามอีหลี <coughs> โอ้ งามคัก อันนี้ก็ได้ ต้นกระเจียวนี่ ต้นใหญ่ต้นงาม ต้นใหญ่ต้นงามอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวเขาก็เป็นดอกอีกเด้อพี่น้อง ถ้าหนาวมานี่เป็นดอก เป็นทุกต้น ดอกเขาจะเป็นทุกต้นหน้าหนาวอะพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง ต้องมาตัดใบออก ใบเขาที่ปกคลุม ใบที่ปกคลุมนั่น เห็นบ่พี่น้อง เขาจะเริ่มมีดอกมีหยัง เขาจะเริ่มมีดอกมีหยังเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แล้วพี่น้อง เพราะว่าเหง้าเขานี่อ้วน พร้อมที่จะนั่นแล้ว พร้อมที่จะเป็นดอก หน้าฝนเบิด เข้าหน้าหนาว โอ้ พี่น้อง แดงเก่งครึ่งละ ทุกยอดพี่น้อง ถ้าสะออน ยามเขาเป็นดอก ดึงปัด ดึงปัด อ่อน แอแล่พุ่นละ ก้านเพิ่นฮ้ายก็อัน ฮ้ายก็อีหยังก็ฮ้ายก็อัน หนายบัว <laughs> พี่น้อง เอา ว่าซั่นคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่งไอ้นั่น สิพาไปเบิ่งบักหุ่งสุก ที่ยายเก็บไปไว้แค่ 2 มื้อ มันก็นั่นนะพี่น้อง มันก็อันสุกนะ เอา แค่นี้เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ ที่กดไลค์กดแชร์ให้ พอได้มีคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่งกันเนาะจ้า สวัสดีจ้า